เลยพูด
ไม่เปิดก็รอครับพี่
นั่นแน่ มันต้องอย่างนี้สิ
เออเนี่ยจะได้มีคนคุยด้วยหน่อยนะ
ครับผมโอ้ดังดังเชียว
อืม นะ
ครับผม สวัสดีอีกรอบนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งมีไมค์แล้วนะสวัสดีกันได้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ได้พูดแล้วครับ
อันนี้แนะนำนิดนึงนะครับมือเบสมือไม่ใช่มือเบสมือคีย์บอร์ด มือคีย์บอร์ดของผมนะครับ เก่งมากนะฮะเราเพิ่งซ้อมกันเมื่อวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ครับผม
น้องอายุแค่17 ปีเอง
ครับ
เออ อะไรนะฮะ
Mariew เยอะ
ไปตามได้นะฮะน้องเขามี IG Facebook อะไรก็ตามมาได้นะ คือตอนแรกผมจะบอกว่าผมอ่ะกลัวพื้นที่ไม่พอผม cancel เข้าไปแล้วเขาเพิ่งมารู้บ้านอยู่ศาลายาอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
นี่แบกคีย์บอร์ดขึ้น
ใช่
BTS มาเลยใช่ไหม
โอ้โหใช่ครับพี่นั่งแท็กซี่ต่อ BTS ต่อแท็กซี่อีกทีหนึ่ง
อ่า
เนี่ยพี่คนนี้เขารวยเขาซื้อรถให้หน่อยนะ
เนี่ยต้องมีใบแล้วล่ะทั้งนั้น ใครก็ได้ฮะสักคน
ตอนนี้
ชื่อเจมส์ครับเจมส์
ผมชื่อ Mariew ครับ
เอา
ผม
นี่ขัดกันเองเลยนะเนี่ย
อะไรนะ
นี่ขัดกันเองเลยนะ
ให้ผมขายกับพี่ตอนนี้แฟนคลับผมไปติดนักดนตรีหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเค
ไอ้มือกีตาร์วันนั้นน่ะ
อ่าอ๋อ
สังเกตไหมว่าทำไมวันนี้ไม่มีมือกีตาร์คนนั้น
อ๋อ
พูดแบบหยาบๆเลยนะ
แสดงว่ามีเรื่องราว
กูไม่เอามันมาแล้ว
คือเรื่องจริงใช่ไหม
ก็ไม่รู้อ่ะคือไอเราขึ้นมามันก็ตบมือพอมือกีตาร์เดินออกมา
คือมึงนี่หายไปเลย
เออ ไม่ต้องเอากูมาก็ได้วันหลังอ่ะ ฟังเพลงต่อไหม
โอเค
ฟังเพลงต่อนะครับอีกเพลงหนึ่ง
น้องชื่ออะไรตกลงอ่ะน้องชื่ออะไร
มึงกลับบ้านไป น้องชื่อเจมส์ครับชื่อเจมส์อันนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนผมสนใจอันนี้พอละตรงนั้นพอละ ตรงนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนผมครับแล้วอันนี้ชื่อต้นนะฮะ
สวัสดีครับ ยังไม่ได้แนะนำเลย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเบนครับผม
ชื่อ
เบนครับ
เบน
Mariew กลับไปก่อนเลยก็ได้ เราเล่นเราเล่น
พี่ก็พูดอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ติ๊บเลยจะกลับได้ไงวะ เฮ้ยร้องเพลงดีกว่า คืออยากจะมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับ Yeah. รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นฉันยิ่งใหญ่สักว่ายังไง ก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำตั้งแต่ได้เจอเธอ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ ก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอแล้วนั้นฉันยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอขอเสียงคนร้องได้หน่อยไหมครับ One two ขอบคุณสุด เจอ ก็เธอขอบคุณสูงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบ เธอขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสักทีรัก โซโล่
อ่ะมา